ดีครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านหนองปอแดงนะครับ ตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไดคือจังเห็นเป็ดนั่งกันอยู่เต็นท์พุ่น
ไปเบิ่งไฟมา
บั้งไฟมันหน่อยเนาะ ถ้ามันหลายๆกว่านี้เป็นตะเบิงอยู่
หลายบักหลาย
หลายอยู่บ่
หลายตัว
มาจูดซ้ำคำบ่
ส่วนของประตู ส่วนของประตูด้านทิศใต้ทิศเหนือ ของวัดเขียวแดงทั้งสองฝั่งนี้ก็
ด้านหลังเป็นบั้งไฟนะครับ
เปิดจำหน่ายบัตรเหมือนกันฝั่งละห้าสิบบาท เมื่อญาติโยมซื้อบัตรเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ทางคณะกรรมการ ทางคณะกรรมการก็จะมี
อันนี้คอตูมเพิ่น ยายคนตากครับพี่น้องเมื่อคืน ถือกฝน เปียกเบิดเอาโลด สุดเต้นผมก็เปียกสุดเต้นสุดร้องเพลง ฝนตกถือก
ทุกคนที่มา
แม่น
ถ้าว่า
โอ้เมื่อคืนคักแก
ถ้าว่า ท่านไหนคนไหนไม่มีตาประทับ
บั้งไฟพ่อแหลมผ่านบ่
ผ่านผ่านขายบัตร
สามร้อยกว่าอยู่
บ่โอ้สุดยอด
ที่ต่างๆว่า
สามร้อยพอดีบั้งไฟพ่อแหลม
ของวัดอยู่บนแขนอยู่บนมือ
ตอนนี้เวทีเรา
ท่านต้องจกออกมานะห้าสิบบาท ที่แจกไว้ก่อน
กำลังหาโมงครับพี่น้อง
อันนี้คือ อาตมาขอชี้แจงให้ญาติโยมเข้าใจ
พี่น้องมาปูเสื้อจองที่ร้ายแล้วครับ
นะครับว่า เราก็ต้องทำตามนโยบายกัน ตกลงกันนะครับ
ฟรีบ่มือแรง ฟรีบ่ ฟรีบ่ลึก
ว่าเป็นเท่าไหร่ว่ามันเขาน้อย
บ่อยาก
พูดไปซื้อ
เพิ่นสิว่าบ่อยากถือกตบ เพิ่นสิว่าบ่อยากถือกตบหามย้ายศาสตร์
ตกลงในข้อมตินะครับ ตกลงตามข้อมติแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็จนเวลาที่ทางคณะบั้งไฟ
บรรยากาศในวัดบรรยากาศในงานตอนนี้ครับ
แล้วก็จะได้นำรถ นำรถออกไปจากบริเวณงานทั้งหมด นอกจากนั้นใน งานส่วนส่วนด้านในนี้จะมี แต่สถานที่นั่ง สถานที่นั่ง และอีกส่วนหนึ่งขอประกาศเตือนญาติโยมว่า ใคร ใครที่เอาเก้าอี้ของทางวัดมานั่ง ใครที่เอาเก้าอี้ของวัดมานั่ง
ยกได้จังไดผู้เดียวสามลัง
นะครับ
สองร้อยยี่สิบผ่านไปของ
แต่ผมยกลังเดียวยังบ่ไปอยู่พี่น้อง มีแต่ลังหนักๆนะครับ
ไม่ใช่ว่าจะมา จะพูด มากเกินไป คือ
วันนี้เต็นท์เราอยู่
ว่า
ข้างโรงเรียนอนุบาลนะครับ
ของทางวัดนี้
เป็นเป็น ศูนย์เด็กนะครับพี่น้อง
เมื่อเกิดว่าโต๊ะเก้าอี้
ศูนย์เด็ก ศูนย์เด็กอยู่ในวัด
อายุที่โชคถาวรราคาสามสิบ
ของทางที่ยืมมามันหาย มันหายไป
ส่วนต้นเบญจวรรณ
แล้วทางคณะกรรมการจัดงานรับผิดชอบทุกอย่าง
เหมาเวลาได้บ้างร้อยสี่สิบผ่านไป
ต้องได้หาของใหม่
ใส่หัว
มาใช้ของเก่า
พลิกวนพลิกวนที่แรกมันจากไหลเนี่ย
แล้ว
เอาโชคถาวรราคา
ขอประกาศให้ญาติโยมว่า
ช่วงนี้นี่ทำงานเต็มที่
สามสิบ
เก้าอี้และโต๊ะทั้งหมด
นะแม่ <laughs>
ในบริเวณ
ทำงานแต่กลางวันยันกลาง
วัดนี้จะไม่มีให้นั่ง
โชคดีโชคดี
คืน
นะครับ
กลางวัน
จะไม่มี
พี่น้อง
ยันกลางคืน
ให้นั่ง
ทั้งวันทั้งน้องที่ทางกับสวัสดิภาพเด้อ
มีตั้งแต่สาดเสื่อของญาติโยมที่นำมาเท่านั้น ญาติโยมจะนำอะไรมาปูมานั่งก็แล้วแต่
โชคถาวรขอให้โชคดีราคาสามสิบ
ขอประกาศว่าโต๊ะ
หนึ่งสองสาม
ช่วงนี้เข้าหน้า
เก้าอี้
ปล่อยครับ
ฝนนะครับพี่น้องครับ
บริเวณวัด ของพวกเรานั้นจะไม่มี
โอ้
จะไม่มีให้นั่งนะครับ ยกเว้นแต่ตรงที่คณะกรรมการ
ไอ้วิ่งสองรอบออกสีฟ้าแล้ว
จัดงาน
ส่วน อ้นเบญจวรรณ
เท่านั้นนะครับที่กองบริการบ้าง
ป้าดามาลาทางการยะ
<coughs>
ที่กองบุญบ้างที่กองสอยดาวบ้าง
มีแล้วของ ไผ่สวรรค์บวกแตงโมสามร้อยพอดี
นี้จะมีเฉพาะจุดนั้น นะครับ เพราะว่า ขอชี้แจงให้ญาติโยมเข้าใจว่า
ท่านนี้เขาสีฟ้าเด้ถาวรส่วน
เมื่องานหนึ่งร้อย วันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ของพวกเราน่ะ โต๊ะเก้าอี้ทางคณะกรรมการได้สรรหาให้
สองร้อยผ่านไปราคาสามสิบคนจับไหลแล้วยกไปยกไป
ที่ไป ยืมไปเช่าเขามาอีกห้าสิบตัว อีกห้าสิบตัวที่หายไป
เพราะว่าตรงนี้
แล้วก็ถือว่าโอกาสนี้ถือประชาสัมพันธ์ ให้ญาติโยมได้ทราบด้วยว่า ในด้านนี้มันเสียหายไปมากก็เลยว่างานนี้
มีสอยดาวนะครับมื้อแลง
ก็เลยลงมติกันว่าไม่ให้มี
บัตรละยี่สิบบาท
ไม่ให้มีเก้าอี้
สอยดาว
อยู่ในบริเวณ ดูหมอลำดูหมอลำเดี๋ยวจะมา
พื้นที่กว้างขวางนะครับพี่น้อง หน้าเวทีครับ
พูดจาว่ากันว่าวัดหัวแฝง
หน้าเวทีคือกว้าง
คณะกรรมการวัดหัวแฝง
กว้างมากๆ
ไม่ให้เก้าอี้นั่ง
ฝั่งพุ่นก็กว้างครับผม
ไม่ใช่ นะครับขอประกาศบอกญาติโยมว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากจะให้นั่งอยากให้นั่งอยู่
ฝั่งทางร้านค้าร้านขาย
แต่ความเสียหายนั้นมันตกอยู่กับคณะกรรมการหมู่บ้านและคณะกรรมการวัดนะครับ เพราะว่าความเสียหายอะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นอยู่กับ
เอ้ายกเตียงไปไสน้อ
ทางคณะกรรมการวัดคณะกรรมการจัดงานนะครับ เพราะว่า
อืม ขนม
รายจ่ายมันสูง แล้ววัดแห่งนี้ก็จัดงาน ติดต่อกันแค่สองเดือนสามเดือนครั้ง รายรายการอะไรมันก็สูงขึ้นหมดไปหมด อันนี้ก็คือ
มีเงินติดกระเป๋าอยู่ซาวบาท
ที่ที่แจงให้ญาติโยมรับทราบนะครับ เดี๋ยวจะว่าทางวัดเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคือทางวัดก็อยากจะให้ ความสะดวกของญาติโยมทั้งหมด อยากจะให้ญาติโยมทั้งหมดความสะดวกความสะดวกของคณะกรรมการของวัดแถวแฝงนี้ก็อยากจะ ให้ความสะดวกของญาติโยมร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คราวนี้จะไม่ให้ความสะดวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่ให้ความสะดวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก็ดังอาตมาประชาสัมพันธ์บอกไปแล้วว่า รายจ่ายของวัดมันสูงขึ้น
พ่อผมเอานี่เศร้าบาทเลย
งานก็มากขึ้นอยู่แห่งนี้
เอานี่เศร้าบาทครับ แม่น
นะครับไม่ต้องไปดราม่าไม่ต้องไปพูดอะไรว่า
เพราะว่ามีเงินติดกระเป๋าอยู่เศร้าบาท
วัดแห่งนี้ ครั้งก่อนเป็นอย่างนั้นครั้งนี้เป็นอย่างนี้
โทรศัพท์กับค่าถ่ายคลิป
ไม่ต้องไปพูดนะครับเพราะว่าคืออาตมาประชาสัมพันธ์บอกญาติโยม ตรงๆไปแล้วว่าเราต้องปฏิบัติตาม
ร้านค้าหน้าวัดครับพี่น้อง
นโยบาย
หน้าวัดก็มี
นโยบายของคณะกรรมการที่มติกันไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะว่าขอชี้แจงให้ญาติโยม เข้าใจ ตามขั้นตอนระบบงาน การจัดงานแต่ละครั้งก็ ใช้งบมากพอสมควร
บอกเลยบอกพี่น้องเลยว่ามื้อแลงอะยะแน่นอนเบิ่งจาก
ผู้ที่มาทำลายก็ทำลายผู้ที่มาส่งเสริมก็ส่งเสริม
สถานการณ์แล้ว ตอนนี้ปูเสื่อเต็มหน้าเวที
อันนี้ก็ขอ พูดให้ญาติโยมชัดเจน พูดให้ญาติโยมชัดเจนทุกท่านทุกคน นะครับเพราะว่าอะไรทุกอย่างทางคณะกรรมการอำนวยความสะดวกให้หมด ห้องน้ำน้ำไม่มีคณะกรรมการก็หาให้
มื้อแลงพี่น้อง บ้านไกลเรือนเคียงครับมากันหลายๆครับผม
ท่านจะไปปลดทุกข์ปลดเบาแห่งไหนกรรมการก็ไม่ได้ว่า
บ้านหนอง ปอแดง
เพราะว่าห้องน้ำของวัดแผวแฝงมีทั้งหมด
ตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียว
เหยียบจะร้อยห้อง
จังหวัดชัยภูมิครับ
เหยียบจะร้อยห้องนะญาติโยม
มาให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็
ญาติโยมเดิน
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
เลาะตามกำแพงวัดของวัดแผวแฝงแห่งนี้ห้องน้ำ
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ